ได้ก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรนะครับ เดี๋ยวนี้เริ่มลงตัวแล้วนะครับ รวดเร็วมากขึ้นนะครับและก็สวยงามมากขึ้นนะครับขอบคุณทุกความร่วมมือ จากพี่น้องเรานะครับที่เดินทางมาจากทั้งทางไกลทางใกล้นะครับ คุณยายสรงน้ำหรือยังครับ ขอความกรุณา ให้คุณยายนิดนึงนะครับคุณยาย มีอายุมากแล้วนะครับ โอเคครับ ทางด้านทางออกนะครับมีตู้รับบริจาคนะครับแล้วก็ทางด้านหน้าทางเข้าก็มี นะครับตามแต่พี่น้องเราจะสะดวกนะครับ ตามกำลังศรัทธา นะครับไม่สามารถที่จะเอ่ยนามพี่น้องได้เนื่องจากว่าพี่น้องเรามากันเยอะนะครับวันนี้ นะครับ บริจาคด้วยใจนะครับร่วมเป็นเจ้าภาพ ใน งานพิธีพระราชทานเพลิงศพหลวงปู่เรานะครับ20 บาท50 บาท100 บาท500 บาท 1,000 บาทตามกำลังศรัทธา นะครับ ของพี่น้องนะครับ ไม่ต้องสงวน ดอกไม้ใน ภาชนะรองรับนะครับ สงรบลงทีเดียวเลยนะครับ จะได้กระชับประหยัดเวลานะครับ ของพี่น้องเรานะครับ จะจบไหว้อธิษฐานก็ อธิษฐานมาเลยนะครับก่อนที่จะถึงบริเวณสรงน้ำนะครับ